เรื่องหนี้สินตอนนี้ลดไปบ้างแล้ว ตั้งแต่เข้ากลุ่มสกจ.มาเนี่ยเขามีการช่วยเหลือมีการผ่อนลดปลดหนี้ค่ะดอกเนี่ยลดลงทุกเดือนทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจได้มีอาชีพที่ยั่งยืนและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
บริบทของหมู่บ้านเขาทุเรียนนั้นนะครับเรามีศาสนสถานที่สำคัญนั่นคือวัดเขาทุเรียนนะครับซึ่งเป็น วัดที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับชุมชนเราจะประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับก็คือทำนา หมู่บ้านของเรานะครับมีกองทุนอยู่3กองทุนหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ1กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านเขาทุเรียน2กองทุนแก้ไขความยากจนและ3กองทุนหมู่บ้านซึ่งเป็น3กองทุนหลักที่ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ สมาชิกกลุ่มต่างๆเนี่ยเป็นหนี้อยู่แทบทุกกองทุนยกตัวอย่างเช่นครัวเรือนของคุณอภัยเนี่ยมีหนี้ทั้งหมด5สัญญาด้วยกันนะครับมันก็ยากนะครับยากในการที่จะจัดการหนี้สินตรงนั้น
แต่ก่อนนี้ ก็ทำงานบริษัทนะคะก็โดนเลิกจ้างมาก็มาทำงานรับเหมาก่อสร้างรับทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งรับตัดหญ้ามีปัญหาคือการเงินไม่พอใช้จ่ายในครัวเรือนคือเรามีภาระมากลูกก็เรียนแล้วก็เป็นหนี้อยู่ด้วยก็เนื่องจากเรากู้เงินมาให้พ่อแม่ทำนาทำทุกปีทุกปีมันก็ลงทุนไปแต่ว่ามันไม่ได้คืนค่ะ
ดังนั้นพัฒนาชุมชนนะครับเข้ามาแนะนำและก็ผลักดันนะครับให้เราได้จัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เขา นะครับตอนนี้เขาได้รวบรวมสัญญาในครัวเรือนของเขาเนี่ยมาเป็นหนึ่งสัญญาอยู่ที่ศูนย์ของเรา การรวบรวมสัญญาเข้ามาในที่เดียวนั้นทำให้หนี้เขาไม่กระจัดกระจายเพราะว่าถ้าหนี้กระจัดกระจายเนี่ยเราหาเงินได้แค่นี้เนี่ยนะฮะต้องไปใช้หนี้กองทุนนั้นบ้างกองทุนนี้บ้างผมคิดว่ายังไงก็ไม่มีวันหมดนะครับพอเรามีหนี้ไม่มีวันหมดนั้นมันจะเกิดความท้อแท้ถ้าไม่มีการจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นนะฮะมองไม่เห็นเลยที่จะ แก้ไขหนี้เขายังไง
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครนายกของเรานะคะได้สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเขาทุเรียนมีการอบรมให้ความรู้เปิดโอกาสให้สมาชิกเข้าร่วมทำให้เป็น1ครัวเรือน1สัญญาก็เพื่อส่งเสริมให้หมู่มวลสมาชิกเนาะบริหารจัดการหนี้ให้อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะเพื่อลดแล้วก็ปลดหนี้นะคะ
ตั้งแต่เข้ากลุ่มสกจ.มาเนี่ยเขามีการช่วยเหลือมีการผ่อนลดปลดหนี้ค่ะก็คือดอกเนี่ยลดลงทุกเดือนถ้าเราส่งต้นสมมติว่าเดือนนี้เราใช้หนี้ไป500เดือนต่อไปแล้วก็ดอกตรง500เนี่ยเราก็โดนตัดออกทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะผ่อนลดปลดหนี้ในจุดนี้ค่ะ
สมาชิกเขาก็จะมีการนำเงินทุนที่เขาได้รับนะคะเพื่อไปต่อยอดในเรื่องของการประกอบอาชีพของเขาที่จะเห็นได้ชัดเจนนะคะก็จะมีของน้องอำไพที่ซื้อเมล็ดผักแล้วก็มีการปลูกแล้วก็จำหน่ายนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์เขาก็จะเก็บหอมรอมริบเก็บออมเงินเนี่ยค่ะ ส่งคืนเงินที่ถูกยืมครัวเรือนเองเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาสามารถที่จะลดหนี้นะคะแล้วก็ปลดหนี้ได้ในที่สุด
เรื่องหนี้สินตอนนี้เราได้ผ่อนได้บ้างแล้วค่ะลดไปบ้างแล้วตอนนี้นะคะเราไม่มีอาชีพหลัก แต่เรามีรายได้จากการปลูกผักทุกวัน อย่างเราปลูกผักเราปลูกหลายอย่างนะคะก็มีผักชีต้นหอมทุกๆอย่างในบ้านที่เรากินได้นะคะในครัวเรือนก็คือเขาแนะนำให้เราเนี่ยปลูกเพื่อกินเหลือกินแล้วขายค่ะเราเก็บทุกอย่าง อย่างละเล็กอย่างละน้อยรวมๆกันไปขายอย่างน้อยวันละ300ค่ะทุกวันแล้วก็เก็บเงินตัวเนี้ยไปใช้หนี้บ้างใช้จ่ายในครัวเรือนบ้างจ่ายค่าน้ำค่าไฟบ้าง
เราส่งเสริมอาชีพเหล่านี้แล้วชุมชนของเราเข้มแข็งแล้วก็คิดว่าอนาคตเนี่ยก็จะผลักดันในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะครับเพื่อสร้างมูลค่าให้กับสินค้าในชุมชนของเราอยากเห็นลูกบ้านของเราปลอดหนี้ปลอดสินทุกครัวเรือนนะครับ
ขอบคุณกลุ่มพช.ที่แนะนำกลุ่มอาชีพให้กับสมาชิกอย่างหนูได้มีอาชีพที่ยั่งยืนหนูเองก็จะเป็นตัวแทนแนะนำกลุ่มเพื่อนๆในกลุ่มวิสาหกิจเพื่อจะได้ช่วยลดปลดหนี้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน